ถึงแล้วครับโอ้โหวันนี้ สวัสดีครับ เราก็มาถึงแล้วครับชายหาดพัทยา ซัดไปหนึ่งรอบแล้วเหนื่อยมากๆแล้วครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าอะไรมีอะไรบ้างนี่มาทางนี้ทางนี้ตามมาเลยครับมาแล้วนี่เดี๋ยวมีลำใหญ่หนึ่งลำนะครับ นี่ครับ อันนี้ครับ ครึ่งชั่วโมง 1,000 บาทเดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ แต่ตอนนี้เราไปดูกันครับว่าริมหาดพัทยาจะมีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวท่านผู้ชมครับตามมาเลยครับ ตามกันไป
โอ้โหอะไรครับเนี่ย เราได้มาเจออุปกรณ์ของใครไม่รู้ แต่อย่างนี้เสร็จเราเดี๋ยวลุยกันเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะแม่ แจมแจมแจม ใส่คอแล้วดูสวยจริงๆ พอดีมือเลย ขอยืมใช้ของเขาแล้วกันครับหมดทุกอย่างแล้ว มาเจอกันเลยดีกว่า อันแน่ วิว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  นี่ สวยครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ชุดใครครับ ยืมเขามาใช้ ไอ้ที่ถือนี่ก็ได้ไม่เป็นนะครับ แต่ว่ามีอีกอย่างนึงก็ลองฮิตกันแพงกิ้งแพงกิ้ง เดี๋ยวแพงกิ้งกับอูคูเลเล่กันเลยดีกว่าครับพี่น้องครับตามมาครับตามมา พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยได้ไหม ได้ได้ได้ โอ้ย สงสัยจะไม่ได้เรื่องครับขอเป็นแนบกับพื้นแล้วกันครับ ท่านผู้ชมครับไหวไหมครับ แต่ผมว่าไม่ไหวครับทรายร้อนมากเลยครับช่วงนี้ขยับไปก่อนครับขยับไปก่อน เดี๋ยวเจอกัน เอาสักหนึ่งบทเพลงดีกว่า ไหนๆมาแล้วครับ เอาเพลงนี้แล้วกันครับเต้นไม่ค่อยเป็นนะกรุณาฟังให้จบจากพี่แช่มแช่มหลัง ลงที่หน้าหนึ่งที่เรา มีเวลาจาก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรฉันขอคุยด้วย2-3 คำ มีเรื่องค้างใจมากมายเป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแต่มันสำคัญ จริงๆกรุณาฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ หากเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปให้เธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดในใจเธอผู้เดียวที่ใจฉันนั้นไว้ใจแต่ยังไม่มีผู้ใดที่โทรกลับตรงนี้ก็ต้องเสมอ เธอคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ ท่านผู้ชมครับไม่ประสบผลสำเร็จครับ ทรายเข้าปากครับ เล่นไม่ได้เลยเอางี้ครับเดี๋ยวผมเล่นน้ำโชว์ดีกว่า
เพราะว่าไม่ไหวแล้วโอ้ย แย่มเลยเดี๋ยวช่วงนี้ครับ จัดไปนี่เลย ปีเจงเตอร์เรานี่โอ้โหแหม โอ้โหเป็นไงครับ On the beat นี่เลยเล็ก ไหนล่ะ เฮ้ยโอ้อยู่นี่ นี่ครับ แห้งนางจองเท้าเลยแย่มเลย แหมจะได้ค่าโกยนาไหมเนี่ย โอ้กิ่งแรงเหมือนกัน โอ้ยังไม่หมดนี่ นี่เลย แป้งเดยยองหลังนี่แยม โอ้ย เอาอย่าหน่อยไหมโอ้ย ช่วงนี้ เดี๋ยวพี่แยมจะว่าไม่จบ การลุนาฟัง อ้าวยังไม่ได้เดี๋ยวหาที่ก่อน การลุนาฟังฟังจังให้จบจบจบแล้วอย่าบวกอย่าลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวงได้ช่วยตั้งความในใจอย่างนิดหนึ่งลำตาลงเองแต่ไม่นะเธอกี่เจ้าขึ้นมาเจอว่ากินเธอเจอประจำยังมันก็เลาะออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าลำไม่รู้จะทำยังไง คงมองเยอะแยะอายเขาเดี๋ยวไว้คลิปหน้าอยากเต็มรูปสวัสดีครับ โอ้ยเจ้าของมาตามเอาชุดแล้วเดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ โอ้ย โอ้ยมาแล้วด้วยโอ้ยรองเท้า โอ้ยลืมโอ้ยไปก่อนเดี๋ยวไม่ทัน โอ้ย ไปแล้วเว้ยโอ้ย ไปแล้วบายบาย